บทที่สิบหก พ่อสี พ่อสีบิดาเขาพาไปหาป้าแข ในเวลานี้ป้าแขจะไปเฝ้าไร่กาแฟ ก็ให้พ่อสีไป กะแก ที่ไร่ป้าแข ใช่จะมีแต่ กาแฟ ก็หาไม่ ไม้ตะโก แคลำไย มะไฟและสะเดา ก็มี พ่อสี แลไปดูลำไยกะมะไฟ ดูมีแต่ใบ ก็ว่ากะป้าแข ว่าป้าแข ป้าขา ในเวลานี้ มะไฟและลำไยที่ใดๆ ก็มี ช่อ แยะ แต่ ที่ไร่ป้านี้ ทำไม ไม่มีเล่า ป้าจะเอาไว้ ทำไม น่าเอาไปเผาไฟแท้ๆ ป้าแขว่าไม่ได้ เผาไม่ได้ดู แต่เจ้าสิ อายุ เท่านี้ไม่มีวิชาพ่อแม่ก็ มิได้ ละเจ้า เฝ้าดูแล รอไว้ ให้โต ให้เจ้าดีมี วิชาลำไย นี้ป้าก็จะ รอไว้ให้โตไปสี่ห้าปี ถ้าต่อไปไม่มีช่อป้าก็จะเอาเผาไฟแน่ล่ะ